ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อวันนี้นะคะพบกันในกิจกรรม Who is Behind You นะคะ ก็ขอแนะนำกิจกรรมอ่าคร่าวๆก่อนนะคะ ก็คือกิจกรรมของเรานะคะ จะชื่อ Who is Behind You นะคะ โดยกิจกรรมนี้นะคะเป็นเอ่อส่วนหนึ่งในซีรีส์ของ Season of Event สองพันยี่สิบ นะคะ ในรายวิชา Event Business Management นะคะ ของนิสิตสาขาอ่าการจัดการและการท่องเที่ยวนะคะเอ่อเริ่มต้นนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พิชชาภาพงไพโรจน์นะคะ หรือว่าตองนะคะเอ่อจะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ คู่กับอีกคนหนึ่งค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะกนกวรรณ วัฒนโนนะคะ ชื่อเล่นมุกค่ะ วันนี้มารับหน้าที่เป็นพิธีกรคู่กับตองค่ะ
โดยวันนี้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมให้กับผู้เข้าร่วมไลฟ์ของเราร่วมสนุกด้วยนะคะ ก็คือกดไลค์แล้วก็กดแชร์ stream ไลฟ์นี้ใน Facebook ของท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะนะคะ โดยเรานะคะก็จะมีการสุ่มผู้ที่แชร์โพสต์นี้แชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะคะ แล้วก็จะได้รับรางวัลค่ะ โดยทางทีมงานโดยทางทีมงานจะเป็นคนเลือกและติดต่อไปทีหลังนะคะ โอเคค่ะ วันนี้กิจกรรมของเรานะคะ Who is Behind You ธีมของเราจะเป็น Halloween Day Party นะคะ ทุกท่านสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงเป็น Halloween Day Party คือโดยปกติแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะได้ยินแต่แบบ Halloween Night Party อะไรต่างๆ หรือแบบปกติเวลาเล่าเรื่องผีอะไรอย่างนี้ เราก็จะเล่าในตอนกลางคืนใช่ไหมคะ แต่ว่านี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ ก็คือเราจะมานั่งเล่าเรื่องผีกันในตอนกลางวันนะคะ โดยเราก็เองก็สงสัยเหมือนกันค่ะว่าอ่ะถ้าเราเล่าเรื่องผีในตอนกลางวันเนี่ยความรู้สึกหรือว่าบรรยากาศหรือว่า feel ต่างๆ จะแตกต่างจากการเล่าในตอนกลางคืนหรือเปล่า ก็ขอเชิญทุกๆท่านนะคะ มาร่วมชมแล้วก็ร่วมสัมผัสบรรยากาศนี้ไปด้วยกันนะคะค่ะตอนนี้แขกรับเชิญของเรามาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะขอ
ได้ยินค่ะ
เดี๋ยวค่ะขออนุญาตเรียกพี่เพียวเลยนะคะ
ทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วออกมาพี่ก็ปิดไฟห้องน้ำนะครับปิดไฟห้องน้ำแล้วก็ก้าวอีกสามก้าวก็จะถึงเตียงแต่พี่ก้าวได้หนึ่งก้าวไฟห้องน้ำเปิดเองพี่ได้ยินเสียงเลยดังแป๊กอ่าไปซื้อข้าวแป๊บเดียวขึ้นมาไฟก็ไม่ปิดแอร์ก็ไม่ปิดพี่เปิดไว้อยู่แล้วห้านาทีสิบนาทีเองแต่พอพี่ขึ้นมาไฟพี่ถูกปิดแอร์พี่ถูกปิดพี่ก็พี่ก็อ่าพี่ก็บอกการดาไม่ต้องปิดไม่ได้ลืมลงไปกินข้าวหลังจากนั้นพี่ก็รู้ละพี่ก็เลยบอกทุกอย่างใช้ชีวิตโดยที่มีเขาอยู่ในหอไปด้วย
โอ้
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่พี่เจอตลอดปีจนพี่เรียนจบ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะ คุณหนึ่ง แอล ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อา ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
แล้วก็ระหว่างที่กำลังเดินลงมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าหางตาของเขา มันจะเห็นเป็นแบบภาพแบบแวบ ๆ เป็นภาพที่มันหายไปไวมาก ซึ่งภาพที่เขาเห็นคือ มันเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยนั่งกระดิกขาอยู่บน อยู่บนเคาน์เตอร์วางของ คือมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนใส่ชุดขาวเนี่ย ยืนจ้องอยู่ตรงบันได แล้วก็อ้าปากแบบกว้างมาก ๆ ยืนจ้องอยู่ ปากของเธอเนี่ยแหกแบบกว้างแบบกว้างสุด ๆ คือเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องชื่อเรื่องว่า Girl on the Third Floor เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มที่เขาไปซื้อบ้านมือสองในราคาถูกมา
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ขอแนะนำอีกรอบนะคะ ก็เอ่อขออนุญาตเรียกพี่ต้นกล้านะคะ ก็จะเป็นเอ่อพี่ต้นกล้าจากช่องคืนพุธมุดผ้าห่มนะคะ
ครับผม
ของรับทราบโปรดักชันนะคะ
ครับ แล้วพอประตูเปิดเราก็หันกลับไปดูที่ประตู ก็เห็นว่ามันมีหน้าผู้หญิงคนหนึ่งซีด ๆ เลย แนบอยู่กับประตูอย่างงี้ แล้วเห็นว่าข้างในห้องอะมันมืด ประตูที่มันแง้มออกมาคือมันมืดมาก แล้วก็มีแค่หน้าผู้หญิงลอยขึ้นมาแค่ซีกเดียว สักพักหนึ่งก็มีมือหนึ่ง มือขาว ๆ อะยื่นออกมา แล้วก็หยิบกล่องพิซซา แล้วก็ค่อย ๆ เลื่อนเข้าประตูไป เพราะอันนั้นน่ะคือฆาตกรน่ะเอาหัวคนน่ะมาถืออะไว้ตรง ตรงขอบประตูตั้งแต่แรกอะ แล้วก็เดินตามไปยัน ไปยันตรงจะลงบันไดอะ เอาหัวคนมาถือ สาม หัว อย่างเงี้ย แล้ว แล้วทำเป็นเหมือนว่าแอบมอง แล้วระหว่างผ่านหน้าต่างลงไปอะ ผู้หญิงคนเนี้ยร้อง "อ๊าก" อย่างเงี้ย แล้วลงไปอะ ตอนนั้นน่ะเห็นทั้งคู่ ทั้งคุณแม่แล้วก็ทั้งตัวลูก ถ้าให้เราแนะนำเลยนะ เรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง เอ่อ โนโรอิ นี่
อ่าหนังญี่ปุ่น
โนโรอิ ใช่ หนังญี่ปุ่นครับ เอ่อ ถ้าแปลเป็นไทยก็น่าจะชื่อว่าผีอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า หรือผมไม่แน่ใจ